สวัสดีครับพี่น้อง สูบน้ำออกจากไฮ่นาแล้วล่ะครับ สูบสองมื้อครับ ไฮ่นามันกว้างเนาะ น้ำกว้าง น้ำกว้างตื้น มันไหลมาบ่พร้อมกันครับ มันขอดแหน่ก็ดับเครื่องไว้ น้ำหลายก็สูบใหม่ครับ จั่งซั้นล่ะ ไฮ่นาสูบน้ำ ขอดน้ำไฮ่นาครับ ค่อยสูบขึ้นมาทีละเล็กละน้อยครับ ยามมันขอด ปลานี่ก็เหลือแต่ปลาเล็กปลาน้อยแล้วครับ ปลาขี้เดิด ปลาซิว ไปจั่งซั้นล่ะ ปลาใหญ่ ปลาตะเพียน ปลาข่อ เมื่อวานเอาขึ้นมาหมดแล้วครับ สิเอาเครื่องขึ้นไปเก็บไว้บ้านบัดทีนี้ สกปรกคักเครื่อง ไปล้างไปทำความสะอาดไว้ เพื่อได้สูบช่วงนาปีครับ นาปีหาฝนฟ้าบ่ตกตามฤดูกาล ก็สิเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบจากสานี่ละ เลี้ยงไว้ ล้อข้าวไว้ ต้นข้าวมันน้อยๆ ก็ไปล้อไว้ท่าฝนครับ หาน้ำคลองเพิ่นสูบบ่ได้ หาน้ำคลองชลประทาน น้ำคลองไฟฟ้าเพิ่นสูบบ่ได้ หาน้ำปลาบ่มีครับ ก็สูบน้ำสานี่แหละครับ ขึ้นไปใส่ เลี้ยงข้าวไว้ สาน้อยนี่ก็พอได้สูบใส่ยามจำเป็นได้อยู่ครับ สาที่สูบใส่ไว้นี่ ทีนี้ก็สิเอาเครื่องไปล้างทำความสะอาดครับ ไปเช็คไว้ อัดจระบีไว้นะครับ บ่ให้มันขาด บ่ให้มันแห้งครับ จระบีลูกปืน ไปเก็บสายผ้าก่อนครับ ล้างเอาสายผ้าก่อนบาดนี้ โอ้ย ตอนขอดๆ สูบขึ้นมา ท่อมันดูดเอาปลาขึ้นมานำครับ มันมาตายอยู่ในท่อทีนี้ ตายอยู่ในสายผ้าทีนี้ โอ้ย เหม็นครับ ไคอยู่มีสาไปแช่ไว้ แช่ไว้ในสานั่นล่ะ ไคอยู่ บ่เหม็นปานใด เบิ่งข้าวก่อน ก่อนสิขึ้นมาครับ เลาะเบิ่งข้าวจักรอบก่อน ข้าวก็เหลือง ฝั่งนี้ก็เหลืองแล้วครับ นี่ฝั่งทางพี้ ทางทิศตะวันตกนี่ก็เหลืองใกล้สิหมดแล้วครับ เหลืองหมดแล้ว บ่เห็นซุมเขียวครับ แต่ว่าฝั่งทางทิศตะวันออกนี่มีเขียวอยู่ครับ มีเขียวอยู่ ทางนี้เหลืองหมด นัดรถเกี่ยวเพิ่นไว้อาทิตย์หน้าครับ ผู้เฒ่าเพิ่นไปนัดรถเกี่ยวไว้อาทิตย์หน้า ก็สิมาเกี่ยวให้ ก็สิเหลืองพร้อมกันหมดล่ะครับ สองฝั่งนี่ เหลืองพร้อมกันหมดพอดีล่ะครับ เหลืออยู่เวิ้งนี่แหละ น้อยๆ นี่ อยู่ประมาณ 10 เปอร์เซ็นต์นี่แหละ ทันเหลือง บ่ทันแก่ พร้อมหมู่เป็นเมาๆ อยู่ ฮอดยามนั้นก็สิบ่เหลืองจักหน่อยอยู่บ่ ก็สิบ่เหลืองหมดบ่ อาทิตย์หน้าพอดี 7 มื้อ 10 มื้อ นี่ครับ เหลือหม่องสูบน้ำหน่อยหนึ่งครับ บ่ทันเหลือง ฮอดยามเกี่ยวก็สิพอดีล่ะ อากาศมันร้อนจั่งซี้ มันก็สิบ่แก่ไวอยู่บ่เนาะครับพี่น้อง อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนคักร้อนแน่ แดดคัก แดดคักแดดแน่ แดดจักองศาบุนี่ ฮ้อนจนปวดหัวบ่โลด ย่างตากแดดนี่ โอ้ยครับ มันคือฮ้อนคักฮ้อนแน่แต่ยามนี้แหม คือว่าฮ้อนคือจั่งสมัยแต่กี้อะ <laughs> เอ้า พี่น้อง ขึ้นเมือบ้านแล้วครับ บัดทีนี้ ค่ำแล้ว หาอาบน้ำอาบท่า พักผ่อนก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้อง ขึ้นไปพักผ่อนก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ